ทำไมถึงไม่เลื่อนหรือยกเลิกจัดงานนะครับ สาเหตุนะครับหนึ่งก็คือมีการล็อกตารางงานนะครับ ข้ามปีนะ ศิลปินแต่ละท่านนะครับ จะมีตารางคิวงานเนี่ยนะครับ วางไว้เนี่ยก็คือข้ามปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาว่าถ้าเลื่อนปุ๊บนะครับ ก็จะต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะฮะแล้วการขออนุญาตใช้เสียงนะครับ เรื่องของการจราจรการทำห้องน้ำทุกอย่างเนี่ยนะฮะแต่ละคอนเสิร์ตเนี่ยต้องมีงบประมาณอย่างน้อย 4-5 แสนเป็นอย่างต่ำนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับ เพราะต้องมีเงินในการจัดการบริหารเงินมัดจำศิลปินนะครับ แล้วก็เงินจ้างงานการ์ดนะครับ ผู้ดูแลจ้างเช่าห้องน้ำเช่าพื้นที่นะครับ สถานที่ต่างๆในสถานที่จะจัดงาน แล้วก็จะมีการโปรโมทยิงโปรโมทนะครับ ทุกอย่างต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องมีเงินทุนอย่างน้อย 4-5 แสนนะครับ ทีนี้งานเนี่ยมีเยอะไหมในการจัดศิลปินแต่ละท่านนี่สังเกตไหมครับว่าจะมีการรับคิวงานเนี่ยยาวนะฮะยาว ถ้ายกเลิกนะครับก็คือมูลค่าความเสียหายนะฮะที่อาจจะคืออย่างศิลปินก็ต้องคืนเงินมัดจำเนาะเราต้องดูกรณีให้เหมาะสมเป็นงานไปนะครับ แต่อันนี้ก็คือมีการปรับรูปแบบนะฮะเพื่อที่จะให้มันเหมาะสมกับช่วงที่มีการไว้อาลัยเนาะ